คุณดีนขูดหินปูนแบบสปาฟัน Airflow ไปรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
หลายปีที่แล้วผมจะชอบขูดหินปูนครับ6 เดือนครั้งหรือปีละครั้งแล้วแต่ว่างไม่ว่าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวเรื่องของการขูดหินปูนคือ มันจะเสียวฟันมากๆแล้วก็จะรู้สึกเจ็บ ส่วน Airflow ลองครั้งแรกเมื่อกี้ไม่รู้สึกเสียวฟันเลยครับอาจจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนแตกต่างกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่ผมขูดเมื่อกี้รู้สึกง่าย แล้วก็ไม่ได้เสียวฟันอะไรเลย จริงๆเขาจะมีน้ำอุ่นอะไรให้ด้วยนะครับมันจะสบายมากๆ แล้วก็หมอเขาก็จะมีการเคลือบสีฟันให้เราเห็นฟันว่าสีนี้เรามีคราบเขาเรียกว่าคราบขี้ฟัน ก่อนที่จะเป็นหินปูนอะ plaque ใช่คราบ plaque ก็สีชมพูอาจจะแบบ ไม่ได้แรงมากสีม่วงคือเราจะดูออกเลยว่าการแปรงฟันของเราหรือว่าการดูแลฟันของเราเนี่ยมันดีแค่ไหน ก็จะรู้สึกรู้เลยว่าอ๋อเราต้องปรับปรุงยังไงในอนาคต สุดท้ายแล้วการที่ขูดหินปูนแบบ Airflow เนี่ยฮะมันลดการเจ็บปวดหรือว่าการเสียวฟันได้เยอะเลยครับ
การขูดหินปูนด้วยสปาฟัน Airflow จะช่วยให้เห็นคราบพลัคก่อนขูด สะอาดล้ำลึกรู้สึกสบาย ลดเสียวฟันด้วยระบบน้ำอุ่น สปาฟัน Airflow ที่ดีที่สุดจากสวิตเซอร์แลนด์ต้องสัญลักษณ์นี้เท่านั้นนะคะ จองคิวขูดหินปูนด้วยสปาฟัน Airflow ผ่านช่องทางนี้นะคะ